อ๋อ ไอ้ศาสตร์เริ่ม part two เลยมึง I had the chance to live ฉันมีโอกาสที่จะรอด มีบางอย่างที่ทำให้ฉันมาอยู่ที่นี่ Could it be family member we have to be looking for น่าจะเป็น I need to find out ฉันหาทางออกให้ได้ เอ้ย ไม่ใช่พูดผิด ฉันต้องหาความจริงให้เจอว่ามันเป็นยังไงฮะ โอเค ไอสัตว์ ทำไมมันยาวอย่างงี้วะ เอาตอนเดียวจบไปเลยปะล่ะ ได้นะ ถ้ามันยาวไปผมอาจจะตัดอุ้ย อีสัตว์เอ้ยดูกันยาวๆคลิปนี้เบียดโด ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วครับ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมที่น่ารักทั้งหลาย กูตุ้งแช่แน่นอนไอ้สัตว์ Every room is explored me closer to the two ทุกๆห้อง เฮ้ย ไรเลย เย้ เจอคีย์ว่ะ R คีย์ครับผม เอากดดิ กดแล้วอะ ไม่ได้อะ เฮ้ยเพื่อนรอกูด้วยเพื่อน เฮ้ยอย่าทิ้งกู เดี๋ยวเราค่อยไปเอากับเพื่อนก็ได้นะ เราไม่ต้องเปิดเองก็ได้ เหมือนเพื่อนคนนี้จะรู้อ่ะทุกคน อาเจ๊ผมแดงเนี่ย เฮ้ย อีสัตว์ เฮ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้อะไรวะ ดำๆอ่ะ ผมตาฝาดปะวะ A key need to open the door ไม่เป็นไรเพื่อนเรามี ไปยังอ่ะ โอเค เราไม่ต้องเอาคีย์ก็ได้นะผม เพราะว่าเพื่อนเรามีคีย์คนหนึ่งแล้วก็เราไม่ต้อง เราไม่ต้องจำเป็นต้องเอาคีย์แล้ว ห้องน้ำเหรอ กูระเวนกรรมกับห้องน้ำจริงสัตว์นรก ไม่มีนะเพื่อน ไปเถอะ โอ้โห มันน่าตื่นเต้นกว่าไอซ์ลัมเยอะเลยนะเกมนี้ ห้องน้ำไม่เจอฮะ อ้าว อาชีพผมแดงอยู่ไหนอะอาชีพผมแดงหายไปไหนวะ โอ้โห อาชีพออกไอสัตว์ เพื่อนเว้ย เหลือเราสองคนแล้วเพื่อน <laughs> อาชีพผมแดงออก เชี่ยเอ้ย ทุกคนครับ เพื่อนเราจะลงทุ่งแช่ด้วยกันเพื่อน Oh fuck มันมีกี่ part เนี่ย เพื่อนตามมาเร็ว ผมจะไปตรงนี้ก่อนนะท่านผู้ชม อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือนเป็นท่อไอน้ำสักอย่างนะฮะ อ๋อ เป็นห้องเครื่องหรือเปล่าตรงนี้ ใช่ปะ ไม่น่าจะมีอะไรห้องเครื่อง เพื่อนไปเถอะ ไปเพื่อน อันนี้เราต้องหาอะไรวะ ก็ไม่มีอะไรนี่เพื่อน อากีแม่งออกแล้ววะไอสัตว์ กูจะอยู่ยังไงเนี่ย ต้องค่อยๆเดินไปเนาะ ไม่มีอะไรวะ สรุป โล่งโจ้งวะ เฮ้ย มีทางเดินไปต่ออีก เพื่อนเร็ว แล้วทำไมไฟฉายผมเปิดไม่ค่อยออกวะ เอาเปิดออกอยู่ ตอนนี้คือผมมันมืดมากทุกคน ผมขออนุญาตปรับแสงได้ไหม ขออนุญาตครับ ฟึบ สว่าง ไม่ช่วยอะไรอยู่ดี <laughs> เกมแม่งทำมาดีมาก สว่างแค่ไหนก็ไม่ช่วยเหี้ยอะไรหรอก โอเค เพื่อนตามเรามา โอเคครับผมท่านผู้ชม เราน่าจะออกหรือยัง ออกหรือยัง อุ้ย เฮีย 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 เฮียไม่เอา โอ้โห อีสัตว์เอ้ย ทำไมเกมนี่ใส่อย่างงี้วะ ไอสัตว์เอ้ย กูไหนกูนอนหลับหลับฝันร้าย กูห้องใต้ดินด้วยไอ้สัตว์ ชิบหายแล้ว ชี้หายแล้วครับ ไม่มีคนมาส่งงานแน่นอน โอ้ย ออเดสปิริต วิญญาณ What is keeping them here กูจะไปรู้กับมึงไหมเนี่ย สัตว์เอ้ย กูไม่อยากมาตรงนี้เลยอ่ะ โอ้ย สัตว์เอ้ย โอ้ ต่างแยกอ่ะ ต่างแยกอีกแล้วอ่ะ โอ้ย กูไปดีๆได้ไหมเนี่ย โอ้ย เปิดเสียงเบาๆได้ไหมเนี่ย โอ้เพื่อน ทุกคนสภาพตอนนี้เฮียไม่เอา โอ้โห อีสัตว์เอ้ย ไม่ต้องมาหลอกหลังกูก็ได้ โอ้โห เย็ดเป็ดเอ้ย ไอ้กล่องเหรอ กล่องอะไรอ่ะ อ๋อ สูตรแล้วเหรอ อะไรอ่ะ โอ้ เฮกโน <laughs> โอเคเพื่อน we will do it Come on bro <laughs> ให้กำลังใจเพื่อนกัน เอ้ย ผมต้องพูดว่า we we can do it ดิ เออ ผมพิมพ์ผิดนะ Maybe the file room will tell me information ทั้งหมดนี้คือมือคือมาหาเกี่ยวกับข้อมูล อ๋อ นี่ไง Office and File อะ เรามาหาข้อมูลเกี่ยวกับคุณย่าของเรานะฮะ เนี่ย แม่งชอบทำเสียงกูตกใจสัตว์เออ กู <laughs> โอ้ มันเสียวมากเลยว่ะ คุณเดินไปทางไหนคุณมีสิทธิ์เจอฮะ โอ้ยกูไม่อยากไปแล้วเนี่ย โอ้ เหี้ยปวดตับไปเหี้ยกินเล่นเกมเหี้ยเนี่ย อะไรอ่ะ นี่คือที่ไหน นี่คือที่ไหน นี่คืออะไร เนี่ยมึงชอบให้กูนำอ่ะเพื่อนทำไมไม่ใส่สันดานอย่างงี้วะไอ้เหี้ยนิสัยไม่ดีเลยอะ อะไรอ่ะเฮ้ย เฮ้ย อะไร เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงใจเย็นได้ไหมอะ ไอ้สัส โอ้โหแม่ย้อยเอ้ย เอ็ม เอส Key แล้วผม เอ็ม เอส Key น่าจะย่อมาจาก Master Key นะคนเนี่ยไม้กางเขนเต็มเลยอ่ะ <laughs> เพื่อนมึงไม่ต้องโอ้ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องโอ้ครับกูนำครับไอ้สัตว์กูตกควรตกใจ เราควรไปไหนต่อ อ่ามันจะน่าจะมีแบบลูปให้มันสุดทางนะท่านผู้ชมนะ ตรงไหนเนี่ยอุ้ยเอาอีกแล้วเหรอ อีสัตว์นี่แม่งมาจากไหนเนี่ย โอ้ยมืดอ่ะ เพื่อนมึงนำได้ไหมเนี่ยไอสัตว์ทำไมต้องกูนำอ่ะยังไง ไปได้ยัง เปิดเถอะ อะไรอ่ะ Any information acquired remain confidential no elect electronic device um any information acquired remain confidential แปลไม่ออกไอสัตว์มันสับยากอะ ไปเถอะ มันน่าจะเกี่ยวกับ uh, information ต่างๆนะ remain confidential no election electronic device ไม่มันไม่เกี่ยวอะไรกับ electronic device อยู่แล้วปะ ใช่ไหมถูกต้องไหม ผมพูดถูกไหม อ่ะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วมึงอยู่เฉยๆเลยมันเฮ้ย เฮีย อะโจเดียว กูพูดไม่รู้เรื่องแล้วตัวนี้กูพูดไม่รู้เรื่องแล้ว เฮียเล่นเกมนี้แม่งจิตตกมากเลยนะรู้ตัวปะเนี่ย ตามมาสิเออ อ๋อเย็ดเป็ดเอาอีกแล้วไปเถอะเพื่อน เราต้องยอมรับกับโชคชะตา เราเล่นถึงขนาดนี้แล้ว ที่ไหนวะเนี่ย หิ่งห้อยเหรอหิ่งห้อยน่ารักจังเลย เดี๋ยวแม่งโผล่มาอีกสัตว์ มึงก็นำบ้างก็ได้ไม่รู้ อ่ะนำไปดิ เนี่ยให้กูนำอีกแล้วอะ <laughs> นี่เป็นทำไมเอสเฟนอีกไอ้สัตว์ Turtle room is one mean one mean to find this อืม เชี่ยอะไรอะ Total Total room อะไรอะมึงจะถอยหลังทำเหี้ยอะไร <laughs> เพื่อนนั่งทำกูจิตตก Disposal storage ฮะ Control room แล้ว แล้วไง กูไม่อยากรู้ กูหันหลังแล้ว ใครดับไฟ ดับไฟอีกแล้ว กูหันหลังเข้ากำแพง เอายัง ไปนะ ไปนะครับ มึงก็ โอ้ย กูละเบื่อเพื่อนตัวเองจริงๆ ไอ้สัตว์ มึงก็อยู่เป็นเพื่อนกูเออ กูกูขอบคุณมากเลยนะที่มึงไม่ออกอะเพื่อน แต่มึงก็ทำเกินไปให้กูนำคนเดียวแหละไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ อะไรอีกอะ อะไร โอ้โห ประตูปิด อะไรอะ อะไร อะไรอะ หน้าไปปะ กูก้มหน้าแล้วนะ อ๋อ ไอ้เหี้ยนึกว่าจะเจอไอ้สัตว์ ไม่เห็นนะ ตอนนี้ไม่เห็นอะไรทุกคนโอ้ยเหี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 ้ยโอ้ยโอ้โอ้โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยทุกคนครับ เออช็อก ช็อก สุดประตูแล้ว อ๋อ คือมาเพื่อเจอผีหลอก อีสัตว์มึงนี่มันจนส้นตีนจริงเลย เอาอีกแล้วเหรอ อะไรอีกอะ อะไรอีกเนี่ย โอ้ยข่วยเอ้ย กูเหงื่อแตกหมดแล้วเนี่ย ทางไหนอะ ทางนี้ยังไม่ได้ไปฮะ มันไม่มีอะไรอะ แล้วไปทางไหนอะ ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำชัวร์ ไง เอาไงมึงว่ามาดิ ไง มาทำไมเนี่ย เพื่อ โอ้ยเพื่อนไปเถอะเพื่อน ผมน่าจะจบที่ part ผมคิดว่าเกมนี้น่าจะจบที่ part สองนะ ถ้ามีเยอะกว่านี้ผมไม่ ผมว่าผมไม่ไหวว่ะทุกคน จดจิตตก แน่นอน ผมยังไปทางขวาใช่ไหมเพื่อน มืดอีกแล้วอ่ะ มันจะทำให้เกมมันมืดทำไมเนี่ย โอ้ยแล้วแม่งก็ชอบเป็นทางเดินยาวๆไง เข้าใจไหม อะไรอะ ทางขึ้นเหรอ มันเป็นทางขึ้นเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง โอ้ย ไม่ไม่เจอเลยว่ะ น่าจะเป็นห้อง con correctional chamber ป่ะ So this is how he died ฮะ ใครตายอีกอะ เออ ควรปะ ควรละ ควรออกไปนะ ไปไหนต่ออ่ะ ผมยังไม่รู้เลยตรงนั้นคืออะไรอ่ะ กูต้องไปรู้ให้ได้ กูไม่สน กูต้องรู้ให้ได้ โอ้โหอีเซ่เด้ย เพื่อน โอ้ยยังอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ย exit แล้ว exit แล้ว exit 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 ออกแล้ว เพื่อน ออกแล้วดิ ใช่ปะ exit อ่ะ เฮ้ย เอายัง กูไม่เห็นอะไรกูตรงไปอย่างเดียวแล้ว เฮ้ย เฮียมาทำไม มายังไง อุ้ยอีสัสเออโอ้ยกูจะกินน้อย มันต้องมีทางแยกปะเนี่ย ขวาเหรอ ใช่ไหม กูไม่เห็นตอนนี้ทุกคนคือนอกจากผมมืดมากตอนเนี้ย ทางตันควาย มึงก็ตามกูดีจริงๆไอ้สัส ไม่เข้าใจชีวิตจริงๆเลยเพื่อนเอ๋ย ชีวิตเรามีอะไรตั้งเยอะแยะให้เกิดแก่เจ็บตายคล้ายๆกัน แต่สิ่งที่มีไม่เหมือนคือความฝัน ร้องเพลงกบเกลื่อน นะ เอายังอ่ะ นี่คือที่ไหนเนี่ย เอายังอ่ะ ตรงไหนวะ นี่แล้วกัน โอ้โหเฮียแม่งมืดมากเฮ้ย มาอีกแล้วเหรอ ควาย เฮ้ยมืดไม่เอา มืด มืด เฮ้ย อยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ย มันมืดทุกคน ผมไม่เห็นอะไรแล้วอะ มันเป็นรูปอะเด ใช่ไหม กลับมาที่เดิมหมดแล้วเนี่ย มันจะมีตรงนึงที่ผมยังไม่ได้ไปนะ คือตรงนี้ปะ ใช่ไหมมันจะเป็น มันจะเป็นห้อง มันจะเป็นห้องสามห้องเลย ซึ่งห้องนี้ผมยังไม่ได้ไป นี่คือห้องอะไร ห้องตัน แสดงว่า โอ้โห เกมนี้กูต้องเพ่งขนาดไหนวะเนี่ย โอเค น่าจะเป็นทางนี้แหละทุกคน นะ ผมมั่นใจ เนี่ยกูกลืนน้ำลาย สี่สิบลิตรแล้วเนี่ยกูเนี่ย อะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงทางแยก ทางนี้ดิ ตัน โอเค เหลือทางเดียว เฮ้ย อะไร ผ่านแล้วเหรอ อะไรอ่ะ นี่คือผ่านยัง achievement ขึ้นอ่ะ กูหันหลังเดิน หันหลังเดิน <laughs> นี่คือทริคอย่างหนึ่งที่ทำให้เราพวกเราไม่ต้องกลัวทุกคนคือ หันหลัง เฮ้ย I've been watching you กูกำลังมองมึงอยู่ You put together a trail of โอ้ยเหี้ย อืมผมยังงงๆกับอันนี้อยู่เลยอะ อ๋อโอเคโอเค โอเคครับผม โอ้ย ปวดตับไอ้สัส <laughs> ปวดตับมาก เอ็นแล้วเนาะ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวผมจะไปสรุปให้ฟังอีกกัน โอเค see ya thank you โอเคครับผมท่านผู้ชมนะ ก็ ขอ อันผมจะสรุปให้ฟังก็คือว่า คือเรามาตามหาคุณย่าผมเพื่ออืมผมจะพูดว่าไงดี ข้อมูลของคุณย่านะครับผม คุณย่าคุณยายนี่แหละสักอย่างแล้วก็เรามาเจอตัวนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าผมเกมก็ยังไม่เฉลยนะว่ามันคือใครนะผมคล้ายๆยมทูตหรือเปล่า แต่ ตอนที่ยมทูตเมื่อกี้คือมันพูดว่าเอ่อ ที่เนี่ยคือถ้าใครมาก็คือจะถูกขัง แล้วก็จะเป็นที่ที่วิญญาณจะอยู่ในนี้เยอะมากๆนะครับผม แล้วก็ มันก็บอกว่าที่นี่คือบ้านของเรา คือที่ที่เราเรียกว่าบ้าน คือน่าจะเป็นที่ที่เรากักขังอยู่กับพวกวิญญาณเนาะ เราจะเป็นพวกแบบเกี่ยวกับมาค้นหาเกี่ยวกับวิญญาณว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะ ประมาณนี้หรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ ก็ สุดท้ายแล้วก็ welcome this is a home ก็จบไปเพียงเท่านี้ครับผม สุดท้ายแล้วก็ตาย อืม ไอสัตว์เล่นทำเหี้ยอะไรอะ โอเค ซึ่งเกมนี้มันมีสอง part แล้วคน ซึ่งผมไม่แบ่ง ผมไม่แบ่ง part ผมจะคลิปเดียวจบเลย เพราะว่าไม่งั้นผมรู้สึกมันจะขาดตอนนะทุกคน หรือว่าจะแบ่งดี ไม่แบ่งดีกว่า โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ผมขอสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมอีกครั้งนะครับผมนะ ก็สวัสดีครับผมท่านผู้ชม ถ้าใครอยากให้ผมมาทำเกมผีอะไรต่อ หรือว่าทำเกมอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์มาได้ครับผม ซึ่งถ้าใครอยากจะเล่น Roblox กับผมเนี่ยก็ add มาได้นะผมนะ แล้วก็ทักแท็กทักอ่าทักแชทมาได้ผม แล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์ Facebook Fanpage ผมด้วยนะครับผมนะ ใครมีอะไรอยากจะทำคลิป เวลาผมแชร์คลิปอะไรก็จะได้เห็นเป็นคนแรกเหมือนกันนะผม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย โอเคนะ เจอกันนะผมวัยรุ่น see you bro.